นี่ครับพี่น้องเพิ่นเอาเฮ็ดมาฝากบ่าวสกลกับทีมงานได้ผักได้มีนะครับฝากเพิ่นมื้อนี้นะครับนี่ละเขาเอิ้นว่ามิตรภาพในต่างแดนพี่น้องนะครับ หักแพงแบ่งปันกันได้ต้นบักทั่วครับ นี่ละนะครับผมเพิ่นก็เอาเฮ็ดมาฝาก นะครับขอบคุณหลายๆนะครับผม ทีมงานฟาร์ม เห็ดนะครับ
ได้หัวหมูมาจากไหนนี่
นี่ มีโหระพามี ไอ้ต้นบักกระทั่วแล้วก็บักเขือเนี่ย ไอ้กะเพรายังบ่ใหญ่นะครับแล้วก็นี่ละ บักไอ้คะน้าคะเนยนะครับต้นบักพริก
คุณปอเป็นดี
นะครับ <laughs> มันปุ๋ยของปลูกดอกไม้อยู่แล้วนะแม่นก็เลยมันก็เลยงามนะพี่น้องเนาะ
แต่ผักชีใบเลื่อยผมไม่ขึ้นเลย ผม
เพาะยากสุดแล้วผักชีไปเรื่อยนี่นะครับ
แม่น
ขึ้นยาก
มันไม่ขึ้นครับ
ผักชีไปเรื่อยนะอันที่มันเป็นยักษ์ๆนะ เออว่าหอมปีนั่นละ ปลูกยากอะนะ
ขึ้นยากมากเลย
ไม่ครับยอมรับ
ผมนี่หลายปีแล้วโอ้ไม่ขึ้นสักทีเลย
แพ้ผมกับมันเลือดนะไฟเลือดมัน
แม่น ยากนะครับผมอยู่โมชาบอย่างเงี้ยชื่อโมชาบเหรอ
ยานุครับ
ยานุบ นะครับ
ฟาร์มเห็ด
ฟาร์มเฮ็ดนะครับผมยานุบ นะครับผมนี่แหละพี่น้องมาเทตะกร้อแล้วก็มันก็มีนู่นนี่นั่นมาฝากเอากะนี่แหละต้อนกันนะครับ
น่าจะเป็น
อันนี้ตะเนาะ
ออกเท่านิ้วโป้เลยครับมันเป็น
พริกหน่อยเนาะ
พริกอันนั้นบอกพริกขี้หนูบ่ตะเนาะ เพาะไว้
พริกขาวบ้าน
มันบางทีมันผสมอะไรหลายอย่างอยู่ผมจำไม่ได้
นะครับ มื้อนี้ผลประกอบการกะบ่ปานใดพี่น้องบ่บวกนะครับ แต่ก็ได้ม่วนกันนะครับ พี่น้องแรงงานไทยเฮานะครับ อ้าวโอเคได้ต้อนกันแล้วก็ดีใจแล้วครับพี่น้อง
เนาะ มีแต่ภาพ
โอเคครับสวัสดีครับ